เราทุกคนนี่เป็นนักเดินเรือนะ บางคนก็เป็นเรือสินค้าบางคนก็เป็นเรือสำเภาบางคนก็เป็นเรือแจวแต่บางคนเป็นเรือพ่วง ใช่ไหมบางคนเป็นเรือพ่วง บางคนเป็นเรือจ้างเนี่ยเนี่ยเพราะฉะนั้นเราทุกคนต่างก็เป็นนักเดินเรือเรือก็คือชีวิตของเรา นาวาคือชีวิต เรือคือชีวิตของเรานี้ใครจะเป็นกัปตันเราต้องเป็นเองนะ เนลสันแมนเดลาได้ฝากวรรคทองเอาไว้ในเวทีโลกบอกว่า ข้าพเจ้าเป็นกัปตัน เรือของชีวิต ของข้าพเจ้าเอง หรือข้าพเจ้าเป็นกัปตันแห่ง เรือชีวิตของข้าพเจ้าเอง นี่เนลสันแมนเดลา ก็พูดอย่างนี้ก็หมายความว่าชีวิตของเราจะเป็นไปอย่างไรนั้น ก็ขึ้นอยู่กับเราทุกคนซึ่งเป็นกัปตันจะนำเรือของเรามุ่งออกจากฝั่งนี้ไปสู่ฝั่งโน้นได้อย่างไร ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นชาวเรือกันทุกคน เป็น navigator กันทุกคน เราจะเป็นนักเดินเรือที่ประสบความสำเร็จก็ต้องมีธรรมะของนักเดินเรือ หนึ่ง มีวิสัยทัศน์ สองกล้าตัดสินใจ สาม ไม่กลัวอุปสรรค สี่รู้จักเก็บแต่ของดีๆมีสี่ข้อหนึ่งมีวิสัยทัศน์ โยมรู้จักคำนี้ไหม คนธรรมดาเวลามองเห็นอะไรเห็นได้เท่าที่ตาเห็น แต่คนมีวิสัยทัศน์ เห็นได้มากกว่าที่ตาเห็น เช่นคนธรรมดาไปยืนอยู่ชายฝั่งเมื่อวานอาตมาก็ไปยืนอาตมาก็เป็นคนธรรมดา เพิ่งมองไปฝั่งโน้นอาตมาก็เห็นแต่สะพานแล้วก็เห็นเรือสินค้าแล้วก็เห็นนกนางนวลบิน คนธรรมดาก็เห็นได้แค่เนี้ยเห็นได้จากศักยภาพของตาเนื้อ แต่คนมีวิสัยทัศน์เขาจะเห็นเลยตาเนื้อขึ้นไป เห็นด้วยตาแห่งจินตนาการหรือเห็นด้วยตาของปัญญา เหมือนวัสกูดากามาไปยืนอยู่ริมฝั่ง แล้วเขาก็ตั้งคำถามว่า เลยเส้นขอบฟ้านี้ออกไป มีเกาะอยู่กี่เกาะมีประเทศอยู่กี่ประเทศอีกคนมีวิสัยทัศน์เขาคิดอย่างนี้นะ อย่างโยมไปยืนนะโยมเห็นอะไร โอ้ยเรือลำนั้นสวยนะเธอมาดูสิ <laughs> มันได้แค่นี้ไอ้พวกเราเนี่ยมันได้แค่นี้ ใช่ไหม เนี่ยหรือมองไปทางโน้นก็เห็นฝั่งโอ้ยตึกหลังคาสีส้มสวยนะเธอ กล้องไปส่องดูสินี่ก็ไปติดตรงโน้นไปติดตรงนี้ เลยตึกไปก็มองไม่เห็นอะไรเลยน้ำไปก็มองไม่เห็นอะไรเลยเส้นขอบฟ้าก็ มองไม่เห็นอะไรแต่คนมีวิสัยทัศน์เขาไปยืนอยู่ชายฝั่ง เขามองเลยเส้นขอบฟ้าออกไปเขาจินตนาการว่า เวลาที่เรือแล่นเข้ามาจากหน้าน้ำ เห็นเสากระโดงเรือก่อน แล้วจึงค่อยๆเห็นตัวเรือ สิ่งนี้สะท้อนว่าโลกมันกลมใช่ไหม เพราะถ้าโลกมันแบนเวลาเห็นเรือต้องเห็นทั้งลำ นี่ วัสกูเดกามาแกคิดอย่างนี้นะแกมีวิสัยทัศน์ เอ๊ะในเมื่อ โลกนี้กลมถ้าแล่นเรือไปมันก็ไม่ตกขอบโลกสิ ถ้างั้นไม่ต้องกลัวจะตกขอบโลก ต้องกล้าที่จะเอาเรือออกจากฝั่ง จึงมาขอทุนกับพระราชาในสมัยนั้น ในที่สุดก็จึงเอาเรือออกจากฝั่งไป ก็ได้ไปค้นพบเกาะ ค้นพบประเทศต่างๆมากมายแล้วก็ฝากผลงานให้ให้กับประเทศให้กับโลกถ้าพูดถึงนักเดินเรือซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลกเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น มาโคโปโลโคลัมบัสแมกเจลเลน กัปตันคุกก็ต้องมีชื่อของวัสกูดากามาอยู่ในทำเนียบนักเดินเรือระดับโลกด้วย ทำไมเขาจึงกล้าเอาเรือออกจากฝั่งเพราะเขามองเห็นในสิ่งซึ่งคนทั่วไปมองไม่เห็น คือเขาเห็นว่าถ้าโลกมันกลมเมื่อแล่นเรือต่อไปก็ต้องค้นพบเกาะใหม่ก็ต้องค้นพบโลกใหม่ต้องค้นพบประเทศใหม่ นี่คือมีวิสัยทัศน์อาตมาเชื่อมั่นว่าทุกคนมาอยู่ที่นี่ทุกคนก็มีวิสัยทัศน์ได้เงินได้ทองได้สร้อยได้แหวน ได้ครอบครัวใหม่ได้สามีใหม่ได้กิ๊กใหม่ เยอะแยะไปหมดเลยฉะนั้นวิสัยทัศน์เปรียบเสมือนเส้นนำสายตา ที่ทำให้รู้ว่า จากจุดที่เรายืนอยู่ ข้างหน้าโน้น มีอะไร รออยู่บ้าง เปรียบเสมือนเป้าหมายที่ดึงดูดเราให้กล้าที่จะพุ่งทะยานออกจากจุดที่เรายืนอยู่ มุ่งมั่นที่จะเดินทางไปข้างหน้า และก็เปรียบเสมือนเข็มทิศที่ทำให้เรารู้ว่าจากบ้านของฉัน ฉันจะมุ่งไปยังทิศเหนือหรือทิศใต้ตะวันออกหรือตะวันตก ดังนั้นวิสัยทัศน์จึงมีส่วนอย่างสำคัญในการกำหนดความเป็นไปในชีวิตของคนเราคนที่ไม่มีวิสัยทัศน์ในชีวิตจะเป็นคนที่ไม่กล้าเดินออกจากบ้านไปไหนเลย ส่วนใครก็ตามที่มีวิสัยทัศน์ในการดำรงชีวิตเขากล้าที่จะเดินออกจากจุดที่ กำเนิดเกิดกายแล้วก็ผจญภัยไปทั่วทั้งโลก ต่อไปคุณสมบัติข้อที่สอง กล้าตัดสินใจ หลายคนมีวิสัยทัศน์หลายคนคิดได้ว่าเอ้ยชีวิตฉันน่ะจากนี้เป็นต้นไปฉันจะเอายังไงกับชีวิต แต่ คนคิดได้จำนวนมากแต่ทำไม่ได้ จะมีไม่กี่คนเท่านั้นที่คิดได้แล้วก็ลงมือทำได้คนเหล่านั้นเป็นคนที่กล้าตัดสินใจท่านทั้งหลายการที่เราจะประสบความสำเร็จในชีวิตลำพังแค่คิดน่ะเป็นไปไม่ได้ต้องรู้จักแปลความคิดเป็นการกระทำด้วย ครั้งหนึ่งเมื่อโคลัมบัส ซึ่งเข้าใจว่าเป็นชาวสเปน จะออกเดินเรือนะเขาก็เคยมาขอทุนที่โปรตุเกสแล้วเขาก็ไปค้นพบโลกใหม่คือ อเมริกา แต่เขาเข้าใจผิดว่าเป็นอินเดียจึงเรียกคนพื้นเมืองว่าเป็นอินเดียนแดงเมื่อโคลัมบัสไปค้นพบโลกใหม่แล้ว เขาก็กลับมากลับไปอีกหลายรอบขนทรัพย์สมบัติกลับมาทางราชสำนักจัดงานเลี้ยงเฉลิมฉลองให้เขา ก็มีเสนาบดีอยู่สองสามคนนี่อิจฉาโคลัมบัสมาก อิจฉาว่า กาอีแค่ผู้ชายคนหนึ่งขอทุนจากกษัตริย์ออกไป แล้วไปค้นพบเกาะแห่งหนึ่งกลับมาทำไมต้องเฉลิมฉลองด้วย ไม่เห็นว่าจะยิ่งใหญ่พอแก่การเฉลิมฉลองตรงไหนเลย ของแบบนี้นะ ใครๆก็ทำได้ นี่เสนาบดีคนนี้ก็ลุกขึ้นพูดนะว่า ของแบบนี้ใครๆก็ทำได้ โคลัมบัสนั่งอยู่หัวโต๊ะได้ยินแล้วก็หมั่นไส้มากนะ ลุกขึ้นยืน ท่านเสนาบดี เห็นไข่ที่อยู่ ข้างหน้าท่านไหม เห็น ท่านลองเอาไข่ตั้งให้ผมดูสิ กษัตริย์ก็อยู่ตรงนั้นด้วยนะคุณโยมนะ เสนาบดีคนนั้นหยิบไข่ขึ้นมาแล้วตั้ง ตั้งก็ล้มตั้งก็ล้ม คุณโยมไม่เชื่อคุณโยมกลับไปเอาไข่ตั้งนะ ทำได้ไหม ไข่หนึ่งฟอง ไข่เป็ดก็ได้ไข่ไก่ก็ได้ หยิบมาแล้วตั้งบนโต๊ะตั้งได้ไหม เสนาบดีคนนั้นก็หยิบขึ้นมาตั้ง ตั้งไม่ได้ ตั้งแล้วก็ล้มตั้งแล้วก็ล้มตั้งแล้วก็ล้ม โคลัมบัสบอก เห็นไหม ไหนท่านบอกว่าใครๆก็ทำได้ เสนาบดีคนนั้นก็ ทำหน้าเซ่อไปเลยเอามานี่ผมจะทำให้ดู โคลัมบัสก็หยิบไข่มา พอได้ไข่มาปุ๊บเอากระเทาะกับขอบโต๊ะนะเปาะอ่ามีรอยบุ๋มมาตั้งเลย เป็นยังไง ติดแน่นอยู่บนโต๊ะเลย เสนาบดีคนนั้นก็โกรธมากลุกขึ้นทุบโต๊ะปัง ก็แบบนี้ใครๆก็ทำได้ โคลัมบัสก็เลยย้อนเขาให้ว่า ใช่ใครๆก็ทำได้ แล้วทำไมท่านไม่ทำ เออจริงไหม เห็นไหม นี่คือคนส่วนใหญ่นะ คิดได้แต่ทำได้ไหม ทำไม่ได้ เอาแต่คิดเอาแต่คิดแต่โคลัมบัสคิดแล้วก็เอาเรือออกฝั่ง ดังนั้นคุณสมบัติของนักเดินเรือที่ดีประการที่สองต้องคิดได้และทำได้ หลายคนอยาก มาตั้งรกรากที่ต่างแดน หลายคนอยากมาขุดทองเมืองนอกหลายคนอยากมาเรียนต่อต่างประเทศ หลายๆคนคิดอย่างนี้ทั้งนั้นแหละแต่มีใครกี่คนที่กล้าตัดสินใจ เดินทางออกจากเมืองไทยแล้วมาใช้ชีวิตในต่างแดน ดังนั้นท่านทั้งหลายจึงมีคุณสมบัติของนักเดินเรือประการที่สอง คือเป็นคนที่กล้าตัดสินใจ นะว่าท่านทั้งหลายโชคดีมากนี่มีคุณสมบัติของนักเดินเรือตั้งสองข้อแล้วนะเห็นไหมอยู่มานานเพิ่งรู้ใช่ไหม <laughs> เราก็มีดีนะมีทั้งสองข้อแล้วนะเอ้า ข้อที่สาม นักเดินเรือที่ดี ต้องไม่กลัวอุปสรรค เพราะอะไรเมื่อเอาเรือออกไปแล้วนักเดินเรือนี่จะเจออุปสรรคพูดง่ายๆว่าไม่รู้จะได้กลับบ้านหรือเปล่า ใช่ไหม ในสมัยนั้นนะคุณโยม ไม่มีดาวเทียมนะ ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่มีอีเมลนะ ออกไปแล้วออกไปเลยนะ โคลัมบัสก็ดีวัสกูดูกามาก็ดีเนี่ยวัสกูดากามาก็ดีเอาเรือไปแต่ละครั้ง เพื่อนๆถามว่า จะกลับเมื่อไหร่ เขาจะบอกว่า I don't know ไม่รู้เหมือนกันน่ะ คือไม่รู้ก็คือไม่รู้จริงๆหลายคนเอาเรือออกไปแล้วเรือล่ม อับปางพายุถล่ม ไม่ได้กลับมา แม้แต่ซากเรือก็ไม่ได้กลับข่าวสารก็ไม่ได้ส่งกลับมาด้วย เมื่อเอาเรือออกจากฝั่งไม่รู้ว่าสิ่งที่รออยู่ข้างหน้าคืออะไรความเป็นหรือความตาย ขุมทองหรือหลุมฝังศพไม่มีใครรู้ แต่เขาเหล่านั้นกลัวไหมเขาเหล่านั้นไม่ได้กลัว ก็ยังสู้อุตส่าห์นำเรือคือชีวิตและเรือสำเภาสำรวจ มหาสมุทรออกจากฝั่งไป และเพราะไม่กลัวต่อความลำบากไงเขาเหล่านั้นจึงประสบความสำเร็จ คนอย่างวัสกูดากามาเสียชีวิตไปแล้วแต่ชื่อเขายังอยู่ไหม ชื่อเขายังอยู่หลุยส์กามอยซึ่งเป็นกวีเอกที่ไปกับเรือ เขาก็เสียชีวิตไปแล้ว หลายร้อยปี แต่โลงศพเขายังถูกเก็บเอาไว้ในฐานะคนสำคัญของประเทศนี้ วันหนึ่งคุณโยมทั้งหลายร่วงลับดับขันไปจะมีใครกล้าเก็บโลงศพโยมไหม มีใครกล้าไหมโยมคิดว่าชีวิตของโยมมีค่าพอที่เขาจะสตาฟเอาไว้ให้นักท่องเที่ยวมาดูไหม ถ้าเรากลัวความลำบากไม่มีทางหรอกแต่ถ้าเราไม่กลัวความลำบากเรากลายเป็นคนสู้ชีวิต เป็นตายก็ไม่กลัว เกิดมาแล้วต้องได้สู้ให้มันรู้รส นำเรือคือชีวิตออกไปบุกเบิกพรมแดนใหม่มาใช้ชีวิตอยู่ที่ยุโรปที่โปรตุเกสที่สเปนที่ฝรั่งเศสที่อังกฤษ ที่เนเธอร์แลนด์ที่เยอรมันเรานำเรือคือชีวิตของเรามาหนึ่งลำพร้อมกระเป๋าหนึ่งใบแต่ผ่านไปสามปีห้าปีมีร้านอาหารไทยเกิดขึ้น เจอขุมทอง มีร้านสปาเกิดขึ้นเจอขุมทอง มีอู่ซ่อมรถใหญ่ๆเกิดขึ้นก็เจอขุมทอง หรือบางคนได้ขึ้นไปอยู่บนชาโต้ นะ โอ้โหเป็นเจ้าของปราสาทอายุกว่าพันปีแสดงว่าเราได้ค้นพบพรมแดนใหม่นะ ได้เป็นเจ้าของประเทศตัวจริงแล้วบางรายเก่งกว่านั้นเป็นเจ้าของกิจการแล้วเอาชาวต่างชาติมาเป็นลูกน้องด้วย เป็นยังไงสะใจไหมทีเนี้ย เห็นไหม นี่คือถ้าเราไม่กลัวความลำบาก เราก็จะได้รู้จักกับความสำเร็จในรูปแบบต่างๆถ้ากลัวความลำบากยากมากที่จะประสบความสำเร็จก่อนที่อาตมาภาพจะออกจากจากบ้านมาเรียนหนังสือในต่างจังหวัด และจนทุกวันนี้ก็ยังไม่ได้กลับไปอยู่บ้านนะ ออกมาแต่อายุ อายุสิบสามอ่ะคุณโยม จนทุกวันนี้อาตมาก็ยังไม่ได้กลับบ้าน แต่อาตมาไม่เหงาชีวิตมีความสุข โยมแม่ให้คติธรรมแก่อาตมาไว้ ข้อหนึ่ง จริงๆให้หลายข้อแต่ข้อที่เด่นๆมีอยู่หนึ่งสองสามข้อ หนึ่งในสามข้อนั้นก็คือแม่บอกว่า หากกลัวความลำบากจงอย่าออกจากบ้าน ดังนั้นถ้าออกมาแล้วเนี่ย มันลำบากแน่ คือแม่เตือนแล้วนะ ถ้ากลัวความลำบากนอนอยู่กับบ้านเฉยๆแต่จำไว้นะว่าจะไม่มีกินนะ ถ้าอยากมีกินต้องออกจากบ้านอาตมาก็ออกจากบ้าน แล้วอาตมาก็ออกจากบ้านของอาตมาภาพที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ออกมาไกลมากนะ ถ้านับมาถึงตอนนี้อาตมาภาพก็ออกมาแล้วเกินสี่สิบประเทศนะ ไปมาทั่วเกือบทั่วโลกแล้วนะ เดินทางท่องไปทั่วโลกเลย จำคำของโยมแม่ได้จนทุกวันนี้ว่า หากกลัวความลำบากจงอย่าออกจากบ้าน ผลก็คืออาตมาออกจากบ้านมาแล้วสบายกว่าอยู่ที่บ้านเยอะเลย ก็ไม่กลัวความลำบากกล้าออกจากบ้านเราก็จะได้ค้นพบโลกใหม่ที่ศิวิไลกว่าเดิมใช่ไหม อันนั้นใครที่ประเภทกล้ากลัวๆเนี่ยนะ ก็จะได้นั่งแช่อยู่ในบ้านนะ นะแต่ใครที่ไม่กลัวอุปสรรคไม่กลัวความลำบากกล้าออกจากบ้าน คุณโยมจะค้นพบโลกใบใหม่ที่ศิวิไลกว่าเดิม แล้วก็มาถึงประการที่สี่ รู้จักเก็บแต่สิ่งดีๆคือนักเดินเรือในเวลาเขาเดินเรือไป เขาก็จะไปเก็บเอาแต่สิ่งดีๆมาอย่างชาลส์ดาร์วินเขาก็ไปกับเรือ กองเรืออังกฤษ และในที่สุดเขาก็เป็นสุดยอดนักวิทยาศาสตร์ระดับโลก เพราะเขาไปเก็บแต่พันไม้ ซากพืชซากสัตว์มาทำวิจัย ก็ฝากชื่อฝากเสียงเรียงนามเอาไว้ให้โลกจนทุกวันนี้ ในฐานะนักชีววิทยา ผู้เสนอทฤษฎีวิวัฒนาการ ก่อนหน้านั้นมนุษย์เนี่ยเชื่อกันว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นผลงานรังสรรค์ของพระเจ้า ชาลส์ดาร์วินออกเดินเรือไป กับกองเรือของอังกฤษ กลับมาก็ค้นพบสัจธรรมของโลกว่าชีวิตของคนของสัตว์ ตกอยู่ในกฎวิวัฒนาการ ค่อยๆพัฒนาไปตามสภาพแวดล้อม ตามสปีชีส์หรือสายพันธุ์ต่างๆ ตอนนี้ตัวเขาตายไปแล้วแต่ว่าชื่อเสียงของเขายังคงอยู่ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ผู้เปลี่ยนแปลงโลกคนหนึ่ง เก็บแต่ของดีๆเห็นไหม โคลัมบัส เขาก็ออกไป ค้นพบอเมริกา เขาก็เลือกเก็บเอาแต่เงิน เอาทองเอาพันธุ์ข้าว เอายาสูบ ซึ่งทุกวันนี้ก็กลายมาเป็นสินค้า ขึ้นชื่อที่กระจายไปทั่วทั้งโลก วัสกูดากามาไปที่ไหนก็ตาม เขาไปเก็บเอาเพชรนิลจินดาพืชพันธุ์ธัญญาหารกลับมาให้โปรตุเกส เขาจึงกลายเป็นรัฐบุรุษประเทศนี้ไป นี่นักเดินเรือมีอุปนิสัยอย่างนี้ คือไปเจอของดีที่ไหนเขาก็จะเก็บขึ้นเรือ ท่านทั้งหลายควรจะมีอุปนิสัยของนักเดินเรือนะ เจอของดีหรือยัง เจอแล้วใช่ไหม ผู้ชายดีๆคนหนึ่ง เก็บมาคนหนึ่ง อยู่ด้วยกันไปสักพักมีลูกอีกคน ก็ดีไม่แพ้กว่าพ่อนะน่ะเห็นไหมฮะ อยู่ไปอีกสักปีหนึ่งโอ้ มีลูกสาวมาอีกคนหนึ่ง อยู่กันไปถึงห้าปีมีบริษัทหนึ่งบริษัท เห็นหรือยัง รู้จักเก็บคนดีๆก็ได้ลูกดีๆ มีลูกดีๆเดี๋ยวมีบริษัทดีๆแล้วเงินดีๆก็ไหลมาเทมา นี่รู้จักเก็บของดีๆสิ่งดีๆหรือบางคนเป็นนักศึกษามาเรียนต่อที่นี่ ความรู้บางสาขาวิชานี้ไม่สอนในเมืองไทยเราก็มาเรียนต่อที่โปรตุเกส ก็มาเก็บเอาความรู้ดีๆที่นี่ กลับไปเมืองไทยเราก็จะกลายเป็น ผู้เชี่ยวชาญนะตอนอยู่ที่นี่นี่เราไม่สำคัญหรอกเพราะอะไรเพราะว่าเขาเชี่ยวชาญกันเยอะแต่เรามาอยู่กับเขาเราเก็บความรู้ที่นี่พอไปเมืองไทยเราเชี่ยวชาญอยู่คนเดียวทีนี้เราก็ยิ่งใหญ่ขึ้นมาเลย นี่เห็นได้ยัง ฉะนั้น มาเจอคนดีๆก็คบกับเขา เก็บเอาคนดีๆมาเป็นเพื่อน มาเจอความรู้ดีๆเก็บความรู้ ใส่ไว้ในสมองกลับไปเราก็ได้เป็นอาจารย์เป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์ มาเจอช่องทางทำกินดีๆ ก็เก็บเอาไว้เก็บไปเก็บมาก็ตั้งบริษัทของตัวเองเห็นไหม หรือบางคนเป็นนักท่องเที่ยวเดินทางมาถึงที่นี่มีประสบการณ์ดีๆก็เก็บข้อมูลเอาไว้กลับไปเขียนหนังสือได้ตั้งเล่มหนึ่ง แม้กระทั่งเรามาอยู่ที่นี่แล้วเรามีความสุขก็เก็บเอาความสุขเก็บความทรงจำ เห็นอารยธรรมเห็นบ้านเห็นเมืองเห็นระเบียบวินัยเราก็เก็บสิ่งดีๆเหล่านี้กลับไปเมืองไทยไปสอนลูกสอนหลานสอนพ่อสอนแม่สอนพี่สอนน้องแม้กระทั่งสอนตัวเองสิ่งดีๆจึงมีมากมายเหลือเกินให้เราเลือกเก็บ แม้กระทั่ง พืชพันธุ์ธัญญาหารทั้งหลายของดีๆนะ อุปนิสัยนักเดินเรือประการที่สี่คือเราเลือกเก็บแต่ของดีๆ แล้วห้าหกวันนี้อาตมาเก็บได้ตั้งเยอะตั้งแยะ เก็บบทความได้ตั้งหลายชิ้น เห็นไหมว่าถ้าเรามีอุปนิสัยของนักเดินเรือแล้ว โยมจะประสบความสำเร็จไหม ทุกคนต้องประสบความสำเร็จก็ขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะอุปนิสัยของนักเดินเรือสี่ประการ หนึ่งมีวิสัยทัศน์ คือมองเห็นโอกาสมากกว่าคนทั่วไป สอง กล้าตัดสินใจ เมื่อคิดแล้วกล้าที่จะแปลความคิดเป็นการกระทำ สาม ไม่กลัวอุปสรรค มองว่าความลำบากเป็นครู อุปสรรค ก็เป็นเสมือนกับยาชูกำลัง นะ ถ้ามีอุปสรรคชีวิตมันมีรสชาติ ถ้าไม่มีอุปสรรคมันนอนเฉยๆมันจะเป็นอัมพาตอัมพฤกษ์เอานะ เพราะฉะนั้นมันมีอุปสรรคนี่มันวิเศษแล้วล่ะให้เราได้ลุกขึ้นสู้ ได้ออกกำลังความคิดได้ออกกำลังสมองได้ออกกำลังกายได้ออกกำลังใจมีใครสักคนเป็นเจ้ากรรมนายเวรเล็กๆสนุกจะตาย นะเอาไว้เอาชนะคะคานกัน ลุกขึ้นสู้สนุกนะ ถ้าคุณโยมทำอะไรแล้วมันราบรื่นโม้เนี่ยนะโยมจะเป็นอัมพาตสักวันหนึ่งนะ คือมันไม่ได้ทำอะไรเลยมันไม่มีใครสักคนมาคันอยู่ในหัวใจนะ รู้สึกชีวิตมันไม่รสไม่มีรสไม่มีชาติเดี๋ยวก็จะแก่เฒ่าตายไปนะให้มองโลกในแง่ดีนะว่า อุปสรรค ก็เป็นเหมือนยาชูกำลังของเรานะ คุณโยมดูสิกว่าพระพุทธรูปทุกองค์จะขึ้นเงาและงดงามถูกกระดาษทรายเบอร์หยาบๆขัดนะ เป็นหมื่นครั้งนะ ขัดแล้วขัดอีกขัดแล้วขัดอีกจึงสวยงามชีวิตคนจะประสบความสำเร็จจะเกลี้ยงเกลากลมกล่อมเข้าที่เข้าทางมีความสุขความสำเร็จ ต้องเจอกระดาษทรายที่ชื่ออุปสรรคบางคนก็เจอเบอร์หยาบๆเนาะ บางคนก็เจอเบอร์ที่ไม่หยาบมาก เพราะฉะนั้นบางคนที่เจอหยาบมากๆเราก็บอกว่าเรานี่เหมือนพระพุทธรูปใหญ่มุ้ย องค์ใหญ่ระดับพระประธาน กระดาษทรายหยาบจริงๆขัดแล้วขัดอีกก็ไม่จบเสียที แล้วให้มองอย่างนี้นะว่ากระดาษทรายทำให้พระพุทธรูปเงางามฉันใดอุปสรรคก็ทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จฉันนั้น และประการที่สี่ก็คือว่าเลือกเก็บแต่ของดีๆเราทุกคน ถ้าตามีแววนะ เราจะเลือกรับเลือกเก็บเลือกซึมซับเอาแต่ของดีๆเข้ามาสร้างสรรค์พัฒนาชีวิตของตัวเองจนประสบความสำเร็จ ดังนั้นอาตมาก็ขอฝากคุณโยมทั้งหลายนะ ถ้าใครเอาคุณสมบัติสี่ประการนี้ไปประพฤติปฏิบัติ ก็คงจะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันกับนักเดินเรือทุกคน นี่ก็เป็นคติธรรมที่อาตมาขอนำมาฝากไว้นะ เอาละทีนี้ช่วงที่สองละใครอยากจะปุจฉาวิสัชนาอะไรที่มาพบอาตมาวันนี้อ่ะเชิญเลย
ขอการถามถามที่ท่านได้เอ่อมีสี่ข้อใช่ไหมคะ
อือฮึ
ข้อที่หนึ่งนี่ยากตั้งแต่อันแรกนี้เริ่มแล้ว
อืม
แต่บางคนนี่บางก็เชื่อว่าบางส่วนนี่เทรนได้นะคะการมองให้เห็นทัศนวิสัยแต่ทำยังไงคนปกติ
อืม อือฮึ
ที่จะทำยังไงช่วยช่วยเพิ่มให้แก่การมีวิทัศนวิสัยอันนี้นะคะ
อืม อาตมามองอย่างนี้คนทุกคนที่เกิดมานะ ไม่มีใครไม่มีความสามารถพิเศษ ทุกคนมีหมด ความสามารถพิเศษนี้ก็คือพรสวรรค์หรือ gift ที่คุณโยมพูดมานี่แหละ ทุกคนมีความสามารถพิเศษคนละด้านคนละด้านคนละด้านไม่มีใครที่เป็นมนุษย์ที่ไร้ค่าเลยในโลกนี้ มนุษย์ทุกคนก็เหมือนน็อตแต่ละตัวนะไม่มีน็อตตัวไหนหรอกถูกออกแบบมาโดยไม่มีที่เขาจะสวมเข้าไป ช่างไม่ทำเกินแน่ๆใช่ไหม มันต้องมีที่ของมันน่ะน็อตแต่ละตัวเนี่ย เราก็เหมือนกันเราเรามีความสามารถพิเศษนั่นแหละ แต่เราค้นพบไหมว่าเราอะถนัดทางด้านไหน ใช่ไหมล่ะ อย่างคุณโยมดูดูคุณโยมเบาหวิวดิ น้ำหนักตั้งร้อยกว่า แล้วเขาทำอะไรได้บ้างไม่น่าเชื่อว่าเขาจะสอนเต้นนะคุณโยม เขาสอนเต้นได้อะ เขาเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาได้ เป็นแม่ครัวได้เป็นพิธีกรได้ และเป็นคนที่ entertain คนอื่นได้ คนคนหนึ่งนี่เก่งตั้งหลายอย่างนี่คือสิ่งที่เรียกกันว่าพรสวรรค์ ถึงแม้หุ่นไม่ให้แต่ใจเขารักอ่ะ เออเห็นไหม ฉะนั้นขออย่างเดียวนะถ้าเราไม่ดูถูกตัวเองนะทุกคนจะค้นพบว่าชีวิตนี้เกิดเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ แต่ ลำพังพรสวรรค์ถ้าไม่ผ่านพรแสวงจะสำเร็จไหม ไม่สำเร็จอาตมาจะเปรียบให้เห็นภาพง่ายๆว่า พรสวรรค์ของเราทุกคนเปรียบเสมือนมะละกอหนึ่งลูก เรามีมะละกอหนึ่งลูก ก็เปรียบเสมือนเรามีพรสวรรค์อยู่ชุดหนึ่ง แต่ถ้าไม่มีใครเอามาเอามะละกอนี้ไปแปรรูป เจ้าพรสวรรค์ที่มีอยู่นั้นจะทำอะไรได้มากไหม มันก็แทบไม่มีอะไรเลยนะมะละกอหนึ่งลูกวางอยู่ในครัว ทิ้งแล้วอย่างนั้นก็เน่าไป ฉะนั้น เนื้อมะละกอนั่นคือพรสวรรค์ เจ้าเนื้อมะละกอนั่นจะมีประโยชน์โสติผลจนเป็นที่รู้จักขึ้นมาก็ต่อเมื่อมีพรแสวงคือ ต้องมีใครสักคนหนึ่งมา แปรรูปเนื้อมะละกอนั้นให้เป็นส้มตำ ให้เป็นอาหาร หวาน ให้เป็นขนมอร่อยอร่อย ฉะนั้น พรสวรรค์ธรรมชาติให้มาแล้วแก่ทุกๆคน แต่มันจะยังไม่สำเร็จประโยชน์หรอกนะ ถ้ายังไม่มีการฝึกฝน มะละกอทุกลูก ก็เปรียบเสมือนคนทุกคนที่มีพรสวรรค์ แต่ถ้าไม่มีใครเอามาแปรรูปมะละกอนั้นเจ้าพรสวรรค์นั้นในที่สุดก็จะแตกดับลับหายไป คนทุกคนก็เป็นเช่นนั้น เราเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์แต่ถ้าเราไม่ฝึกหัดพัฒนาตัวของเรานะ เราก็จะอยู่ที่เดิมและเท่าเดิม อย่างโทมัส อัลวาเอดิสัน เขาทดลองผลิต หลอดไฟ ห้าพัน ห้าพันนะเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้ง สมหวังครั้งที่ หกพัน นี่หลอดไฟที่เราใช้ทุกวันนี้เอดิสันอะ ผิดหวังมาก ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง สมหวังครั้งที่ หกพัน วันหนึ่งเมื่อถึงวันเฉลิมฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีของการผลิตหลอดไฟ ผู้สื่อข่าวไปสัมภาษณ์เขา คุณเอดิสันครับ ใครๆก็บอกว่าท่านเป็นอัจฉริยะ ท่านรู้สึกกับคำว่าอัจฉริยะหรือพรสวรรค์ยังไง เอดิสันบอกว่าสำหรับผมนะ คิดว่าความสำเร็จของผมขึ้นอยู่กับความวิริยะอุตสาหะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อัจฉริยะหรือพรสวรรค์ได้ไปเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เห็นหรือยัง ฉะนั้น พรสวรรค์สำคัญก็จริงอยู่ แต่ถ้าไม่มีการฝึกฝน จะทำให้สำเร็จได้ไหม ไม่ได้ นี่คือตัวอย่าง หรือโชแปง คีตกวีซึ่งประสบความสำเร็จแต่อายุยังน้อย เล่นเปียโน รู้จักนะ เขาเล่นเปียโน เขามีกิฟต์คือมีพรสวรรค์มาก ที่บ้านเขาแม่จะสอนเปียโนให้พี่ชาย และแม่ไม่สอนเขาเพราะว่าเขายังเล็กมาก เขาก็เขาก็เรียกร้องอยากจะเล่นเปียโนแล้วแม่ไม่สอนแล้วเพราะว่ายังเล็ก แม่ก็สอนพี่แล้วโชแปงก็ยืนอยู่ข้างๆจนอยู่มาคืนหนึ่ง สองสามีภรรยาเข้านอนแล้ว ประมาณเที่ยงคืนได้ยินเสียงเปียโน แม่ก็ตกใจว่าใครมาเล่นเปียโน ก็เดินลงจากบ้านมา มาพบว่า ลูกชายกำลังเล่นเปียโน เจ้าลูกคนเล็กนะ เจ้าโชแปงกำลังเล่นเปียโน แม่ตกใจตาเหลือกเลย ใครไปสอนเขาแต่เมื่อไหร่เนี่ย เดินลงมาอยู่ข้างหลังลูก ปรากฏว่าลูกเล่นถูกคีย์หมดเลย แม่ตกใจมาก ก็เลยปรากฏตัวแล้วถามว่าลูก ใครสอนลูก ก็ผมแอบจำตอนที่แม่สอนพี่ครับ โอ้โห แม่ตกใจเลยรู้ว่าวันนั้นน่ะ เจ้าลูกคนเล็กมีพรสวรรค์ ขนาดฉันยังไม่ได้สอนนะ มันแอบจำเองนะ มันยังเก่งขนาดนี้ ตั้งแต่นั้นมาแม่เลยสอน และในที่สุดเขาก็กลายเป็น สุดยอดคีตกวีระดับโลก คุณโยมเห็นหรือยัง ว่าถึงแม้โชแปงก็จะมีพรสวรรค์ แต่ถ้าแม่ไม่สอน เขาก็ไม่ประสบความสำเร็จหรอก ดังนั้นวิธีที่จะต่อยอดจากความจากพรสวรรค์ที่คุณโยมถามก็คือว่า ให้คุณโยมฝึก พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งการฝึก พระพุทธเจ้าตรัสว่าทันโตเสโถมนุเสสุ แปลว่าคนที่ฝึกแล้วเป็นยอดคน นะ ฝรั่งก็บอกว่า practice makes perfect คือการฝึกหัดทำให้คน เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ดังนั้นขอให้เราทุกคนเชื่อมั่นว่าเราเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์แล้วล่ะ เหลืออย่างเดียวคือเราต้องฝึกฝนตัวเองนะ อยากให้เก่งด้านไหนก็ฝึกอย่างนั้น ฝึกด้านนั้น ฝึกอย่างไรก็จะได้อย่างนั้น อาตมาเชื่อมั่นเช่นนี้ ประสบการณ์ของอาตมายืนยันคำกล่าวนี้ได้ เพราะว่าอาตมา ว่ายน้ำไม่เป็น แล้วอาตมาก็อยากว่ายน้ำเป็น ให้ใครมาสอนอาตมาก็ไม่เป็น จนอยู่มาวันหนึ่งไม่มีใครสอนเลยอาตมาก็โดดลงน้ำมาฝึกเอง แล้ว ว่ายนี่มันก็จมอ่ะ ว่ายเมื่อไหร่ก็จมว่ายเมื่อไหร่ก็จมอาตมาก็ไม่ยอมขึ้นนะฝึก ฝึกพระหนึ่งรูปกับหมาหนึ่งตัว อาตมามีหมาพันธุ์โกลเด้นรีทรีเวอร์ชอบเล่นน้ำ อาตมาโดดตูมลงไปหมาก็โดดตูมลงไปที่หน้าวัดอาตมานะอาตมาทำอยู่อย่างนั้นอ่ะ แล้ววันหนึ่งอาตมาก็ว่ายน้ำเป็น ด้วยท่าที่ประหลาดที่สุดเพราะว่าไม่ได้เกิดจากใครสอนเลยท่าอะไรก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าจากนี้เป็นต้นไปถ้าตกน้ำไม่จมแล้ว วันนั้นอาตมาได้บทสรุปว่าอยากว่ายน้ำเป็นก็ต้องกล้ากระโดดลงน้ำ คุณโยมเห็นไหม ศักยภาพที่จะว่ายน้ำเราทุกคนมีอยู่แล้วใช่ไหมคือเรามีเท้า เรามีมือ เรามีลำตัว ฉะนั้นศักยภาพที่จะจะว่ายน้ำเรามีอยู่แล้วแต่ถ้าไม่ฝึกมันได้ไหม ไม่ได้นี่ไง ดังนั้นคนทุกคนเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ แต่ลำพังพรสวรรค์ไม่ทำให้ใครประสบความสำเร็จถ้าเขาไม่ฝึกหัดและพัฒนา นี่เป็นคำถามที่ดีมากนะคุณโยมนะเราพบกันที่การฝึกหัดพัฒนานะ